เมื่อกี้มันเป็นด่านป่าขโมดไม่ใช่เหรอ ทำไมมาโหดอันนี้อ่ะ ตรงนี้ที่ข้าจอง โอ้มาถึงก็ได้ยาเลย เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย บอกเลยว่า ช่วงนี้อยากเล่นอะไรก็เล่นเพราะว่าทำภารกิจเสร็จหมดแล้ว อยู่นี่ มายืนสวยแบบ หันหลังสวยแบบไม่สนฟ้าสนฝนเลยแม่ เอ้ยว่าคำอ้าว ใครเป็นผีวะอ๋อมันไม่ให้แปลงใช่ปะ อ้าวเมื่อกี้อย่างงี้ใช่ไหมอียูริ เรื่องงี้ใช่ไหมได้ มันเจอเอากูจะเอาเครื่องรางอีนี่มาทำไมวะเนี่ย โอ้โห อ้าว โดนโลก <laughs> สวยแล้วพี่ราตรีเรา คนก็ช่างกล้าหลอกจริงๆนะฮะ โอ้โหเดินไม่ออกเลยไอ้
สัพเพทวาปิศาจ
เฮ้ยอย่าคำว่ะ
อารวะกาธาโยปิยังคันตลปัตตัง
เยี่ยกินหมดแน่จังหวะนี้นะ
ยขาปลายันติกัสสะวชิราวุธังเวสวรรณสังฆทัง
กินหมดไม่สนของใคร
เวสวะ
เสียงก็ดังเกินเอาจริง
อายะปปาธนาวากาสจักสัพเพทวาปิศาจ
เสียงฟ้าร้องเนี่ยดังเกิน
อารวะกาธาโยปิยังคันตลปัตตังคิสวะสัพพยขา
เดี๋ยวมากินเถอะ มีคำมันเหลี่ยม น้องมิวมาเล่นปากกล้วยได้ไหมล่ะ เนี่ยว่าคำเยอะจังวะ อ้าวนี่ก็จะให้กูสวดอย่างเดียวเลยมั้ง น้ำวิ่ง อ้าวรีวิวเราไปแล้ว น้องมัชฉะไปแล้ว สู้ๆเด้อน้องธิดาน้อย ก็เอา
อายะมปาธนา
มาปั้มเลยหรือเปล่า
สัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาธาโยปิยังคันตลปัตตังคิสวะสัพพยขาปลา
ไป แล้ววิธีมันก็ขยันขยันเกิด ไปเลยครับโอ้ไปเลยครับโอ้ ไปเลยครับโอ้อะไรวะเนี่ย มองไม่ดีเลย ไล่แต่กูอยู่ได้ เออ ทำเยอะเนาะ พี่ยายมันอยู่ไหน ไหนวะกูได้ยินเสียงเมื่อกี้ ยายน้อยมันเป็นไหนวะเฮ้ยอย่าทิ้งยาอย่าทิ้งยาอย่าทิ้งยาเออ ดี นี่ อ้าวทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ ระยะมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเอาดี ไม่เคยเล่นไงเลยไม่รู้ สรุปกูมาเพื่อสวดใช่ไหมเนี่ย อ้าวติมนี่เป็นไรอ่ะ พี่ติมเป็นไร เกิดอะไรขึ้นกับพี่ติมวะ โอ้ย สวย อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ยพี่ช่วยน้องด้วย อ้าวไปเอาอีนู่นวะ มันไปไหนวะ ยูริมันไม่อยู่ตรงนี้ปะ นี่เนี่ย อ้าว พี่มันอยู่นี่ เห็นไหมน่ะ โอ้โห อืม อ้าวมันยังจะมีลูกอีกเนาะ สวย สวย พี่สุวรรณ สวย แล้วอียามยังไม่แตกเหรอ มันจะอายุยืนเกินไปละอียานี่ เออ เอาตีไม่โดนอีกเอา เออกูแย่งอุ่งหมดเลยจบ ให้มันจบที่รุ่นเรา อีตีนะมันรูมันตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เพื่อนแล้วมึงจะไม่ตรวจสักหน่อยเลยเหรอ รู้ตัวคนเดียวมา3พิธีแล้วมั้ง ก็เราจะไปช่วยเขาไง พี่ เอาพี่ปิง ก็อย่าไปสู้กับมันอย่างนั้นเด้อ คือว่าขอร้อง ทุกอย่างไว้ก่อนทุกคน มีคำไม่อ่อนโยน ไปไหนแล้ววะ เราก็วิ่งเล่นอะไรอยู่ตรงนั้น เออ สวย เดี๋ยวมาลูกพี่ กูสวดก่อนมันจะติดแล้วตรงเนี้ย
สพเพทวาปิศาจวาอารวะ
สวย สวย เราไปแย่งเขาบอกเลยว่าเขาโกรธเขาเกลียดแน่ GR โอเค เราเล็งเป้าหมายแล้ว มันหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่มันอยู่ไหนอีกวะ ไม่เห็นแล้วอะ มันอยู่ไหนอีกวะเนี่ยประคำเพื่อน น้องปิงเอาไปต่อยบ่โอ้โหสายสิญจน์วะ ไม่เอาเลยวะสายสิญจน์มันเกะได้เลย ก็เลยแบบเอ้า น้องลาตีเหรอ พี่ตีมันให้ที ตีมัน ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ว อ้าว เสียงของความกลัว มันมีลูกอ่ะเพื่อน มันมีลูก โอ้ย นาของแป๊บ เฮีย เอามาดิมาดิ มาไหมล่ะ ไม่มาวะ มันไม่มานะฮะ เพื่อนจะเตะกันด้วยนั่นมีใครจะเปลี่ยนไหมนะ โอเค โอเค เฮ้ย มันบึ้มอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะอันนี้เราหายไปไหนหมดวะ เพื่อนกินหมดแล้วเหรอ เพื่อนมันกินหมดเลยเหรอเอาดีๆ ก็ว่าไป
สพเพทวาปิศาจวาอารวะ
ปิงจะเปลี่ยนไหมไปเปลี่ยนเด้อ
วาสพเพยักขาปลายิติ
อยากไปเล่นแบบไปช่วยเขาอะ เรามาเพื่อกวางส่งเต็ง
เมจิสวา
เราไม่ได้มาเพื่อปิงผีนะ ไปพี่อีนี่มันลาตีแน่เลย เว้ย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  ลาตีแอนลาตีน่ะ เอ้ามันเป็นไหนอะโอ้ยเหี้ยตกใจหมด
สพเพทวาปิศาจ
นึกว่าผีเขา
วาอาโยปิหังคันคังสวกังทิสวะ ขาอะไร
อ้าวอีลาตีมันไปไหนวะ
วะปิศาจวะอารวะ
เออ มีโล่มีโล่มีโล่น้องมิวไปหาของมาตีมัน ไปหาของมาตีมัน มานี่เลยอีลาตีอีเหี้ย เอา เหี้ยกูก็เลยงงเลย นี่ไงตามมาดิ ตามมาดิตามมาเลย นี่ยังว่ามันมาจริงฉีดยาก่อน ยาก่อนนะฮะมันเจอแน่ เจอแน่อีลาตีมันเห็นมาคำละ ไอ้โลมนะแม่งเอาไปตีเตกหลังเตกเหรอวะตีของตีหลังของเตกเนี่ยเลย มานี่ อยู่ไหน ดูเขานะน้องลาตีน้อย อ้าวลาตีมันเตกวะ พอกูมีประคำมึงเตกเลยนะ ไม่ให้เปงเอา ไม่ให้เปง ไม่ให้เปงฮะ อ่ะ พี่ตีมตามมันไป ไม่เป็นไร ตีมัน อื้อ สวย ยูริเนี่ยมันเอาไปเปงเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ยอ๋อ เออ โอ้มีลูกอีกแล้ว ลูกมันเยอะจัง พี่ มันไปโดดปะโอ้ยเหี้ยมันมานี่ปะ มันคิดว่ามันจะมาโดด เพื่อนออกมา เอา เพื่อนบอกกูออกไม่ทันแล้ว เรียบปอบมันเกี้ยวกราดว่ะมันเกี้ยวกราด เนี่ยตีกูฆ่าใครเลี้ยงมาละ เนื้อคำมันโหดร้ายปะ
อายตวะปิศาจวะอารวะคาถาเสียคัดคังคังคังวะอายขาอะไร
ทุกคน ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเอา ขออนุญาตเด้อหล่ะ มึงไปไหนวะ เพื่อน เพื่อนร้อยที ยูริเห็นละเห็นยูริละ เห็นน้องยูริเอา เหี้ยมันมีโอ่ง อะไรวะเนี่ย กินเลยจ้า ของแซ่บ มันมีหมัดนะดิ มา พี่จัดการมันเอง พี่จัดการมันเอง กินตับหน่อยนะไอ้หลาน ตับมันหวานจริงๆเลยนะอุ้ย อีนุ่นอยู่ไกลจังวะ มา เดี๋ยวอีนั่นต่อมันคือไข่อ๋อยูริ มันคือน้องยูริ เฮ้ยยังไม่ถึง ทำไมลูกมันอยู่นานๆวะ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดน มันไม่โดนมันไม่โดน มันไม่ใช่ปะ โอ้ยกูรูปไม่ทัน โอ้โหมียานไปอีก มันมียานไปอีก มานี่เถอะ มานี่เถอะน้องยูริ น้องเยี่ยมไปไหนแล้ว อืม อืม อืมวิ่งเร็วกันจัง วิ่งเร็วกันจังวิ่งเร็วกันจังหือ โหมัน13แล้วทุกคนทันยังไงจะทันวะเนี่ย เออ ตีมันโอ้โหทั้งปิงกว่าจะตีมันโดนชีวิต เฮ้ยเหี้ยติดอะไรอ่ะ เออเอาได้พอดี โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง GR แล้วก็ตีโมกอของพวกเราไปด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย